โรงเรียนสันติวนา ขอเชิญทุกท่านรับชม การประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง หรือ Performance Agreement ซึ่งถือเป็นกระบวนการสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยกระดับการปฏิบัติงานของครู และเสริมสร้างคุณภาพโรงเรียนให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ Performance Agreement คือข้อตกลงที่จัดทำขึ้นระหว่าง ครูผู้สอนกับผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อกำหนดเป้าหมาย วิธีการ และกิจกรรมการพัฒนางานภายในรอบการประเมิน หนึ่ง ปีงบประมาณ เนื้อหาของข้อตกลงจะประกอบด้วย งานตามมาตรฐานตำแหน่ง และภาระงานของครู การจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมถึงกิจกรรมพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน หรือโครงการพิเศษที่ตอบโจทย์ของโรงเรียน การจัดทำข้อตกลงการพัฒนางานมีวัตถุประสงค์หลัก สาม ประการคือ หนึ่ง ยกระดับคุณภาพการปฏิบัติงานของครู เพื่อให้ครูปฏิบัติงานได้อย่างมีทิศทาง ชัดเจน และตรวจสอบได้ สอง พัฒนาวิทยาฐานะ และความก้าวหน้าในวิชาชีพ ครูสามารถใช้ผลงานที่เกิดจากข้อตกลง เป็นหลักฐานสำคัญในการประเมินวิทยาฐานะ สาม ใช้ประกอบการพิจารณาความดีความชอบ ทั้งการเลื่อนเงินเดือน และการคงไว้ซึ่งวิทยาฐานะ สำหรับโรงเรียนสันติวนา การดำเนินงานตามข้อตกลง พี เอ ไม่เพียงแต่เป็นการพัฒนาตนเองของครูเท่านั้น แต่ยังช่วยยกระดับคุณภาพของสถานศึกษาโดยรวม ผู้บริหารสามารถกำหนดทิศทางการพัฒนาโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ครูทุกคนมีเป้าหมายการทำงานที่สอดคล้องกัน นักเรียนได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ กล่าวได้ว่า ข้อตกลง พี เอ เป็นเหมือนแผนที่นำทางที่ช่วยให้โรงเรียนก้าวไปสู่การพัฒนาที่มั่นคงและยั่งยืน ภายในโรงเรียนสันติวนา ครูผู้สอนแต่ละท่านได้กำหนดข้อตกลงที่สอดคล้องกับบริบท เช่น การจัดทำแผนการเรียนรู้ที่บูรณาการภาษาและวัฒนธรรมท้องถิ่น การพัฒนาสื่อดิจิทัลเพื่อเสริมทักษะการเรียนรู้ของนักเรียน การทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อติดตามและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรม และค่านิยมที่ดีของผู้เรียน ผลงานเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ในการประเมิน ทั้งในรูปแบบของเอกสาร หลักฐาน และผลลัพธ์เชิงประจักษ์ ท้ายที่สุด การทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ไม่ใช่เพียงแค่ภาระงานด้านเอกสาร แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้ครูทุกคนก้าวหน้าในวิชาชีพ พัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน และสร้างโรงเรียนที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง